สภาพคล่องดี ถ้าจะบริหารเงินให้ประสบความสำเร็จ มีชีวิตการเงินที่เบาสบายไร้กังวล สองคำศัพท์สำคัญในโลกการเงินที่เราต้องให้รู้ คือคำว่า สภาพคล่อง และ ความมั่งคั่ง หนึ่ง สภาพคล่อง liquidity คือสภาวะชีวิตที่มีกินมีใช้มีเหลือเก็บ ซึ่งถ้าจะให้ดีต้องมีเหลือเก็บให้ได้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทุกบาทที่เข้ากระเป๋าในแต่ละเดือน สอง ความมั่งคั่ง เววี่ คือสภาพคล่องที่สะสม สั่งสม ในทรัพย์สินรูปแบบต่างๆ ผมเจอหลายคนที่หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยได้บางคนนะมีหลายธุรกิจหลายอาชีพทำเงินได้เยอะในทุกธุรกิจทุกอาชีพ แต่ก็นั่นแหละหาได้มากแต่ไม่เหลือเก็บเลยแล้วก็คอยแต่สงสัยตัวเองว่า เงินมันหายไปไหนหมด ทำยังไงให้มีเงินเหลือออม เคล็ดลับออมเงินสไตล์โค้ชหนุ่ม เทคนิคที่ผมใช้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดี อยากแบ่งปันไว้ให้ลองนำไปปรับใช้กัน มีดังนี้ครับ หนึ่ง หักออมก่อนใช้จ่ายแบบอัตโนมัติ สอง สะสมเศษเหรียญ สาม หักภาษีฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ โลกการเงินมีคำศัพท์สำคัญอยู่เบื้องต้นแค่สองคำนั่นคือ สภาพคล่อง และ ความมั่งคั่ง การเงินเราต้องคล่องมีกินมีใช้มีเหลือเก็บก่อนจากนั้นก็จะค่อยๆสะสมจนเหลือล้นพร้อมไว้สำหรับการนำไปต่อยอดให้งอกเงย และกลายเป็นความมั่งคั่งในที่สุด ซึ่งทั้งหมดมีจุดเริ่มต้นมาจากเงินออม รู้จักงบการเงินส่วนบุคคล ในส่วนนี้เราจะมาคุยกันถึงรายการแสดงข้อมูลสำคัญทางการเงินของคนเรา ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดที่ช่วยบอกหรือสะท้อนให้เห็นว่า การเงินของเราเป็นอย่างไร สภาพคล่องเป็นบวกหรือลบมากน้อยแค่ไหน และความมั่งคั่งของแต่ละคนเป็นอย่างไร รายการแสดงข้อมูลสำคัญทางการเงินที่ว่านี้ก็คือ งบการเงินส่วนบุคคล ซึ่งประกอบด้วยสองงบการเงินย่อยๆ นั่นคือ งบรายรับรายจ่าย Income Statement รายการทางการเงินที่บอกถึงสภาพคล่องของแต่ละบุคคล งบแสดงสถานะการเงิน Statement of Financial Position หรือบางตำราเรียกงบดุล Balance Sheet บอกถึงระดับความมั่งคั่งผ่านรายการ ทรัพย์สิน และหนี้สิน ที่เข้าของงบการเงินถือครองอยู่ หนึ่ง งบรายรับจ่ายมีโครงสร้างดังนี้ Element หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า อี หนึ่งหกศูนย์สี่หกห้าแปดเจ็ดสองสามเก้าหกเก้า ในทางการเงิน เงินคงเหลือ นี้หมายถึง สภาพคล่องทางการเงิน ซึ่งถ้าหากเงินคงเหลือไม่ติดลบ ก็ถือว่ามีสภาพคล่องทางการเงินดี มีเงินคงเหลือเท่ากับมีสภาพคล่องดี วิธีทำงบรายรับรายจ่าย สอง งบแสดงสถานะการเงินหรืออาจเรียกชื่อง่ายๆว่า รายการทรัพย์สินหนี้สิน มีโครงสร้างดังนี้ Element หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด วิธีทำงบแสดงสถานะการเงิน ตัวชี้วัดว่าสถานะการเงินของเราอยู่ในระดับที่ดี คือทรัพย์สินสุทธิหรือความมั่งคั่งสุทธิ Net Worth คำนวณได้ดังนี้ ทรัพย์สินสุทธิเท่ากับมูลค่าทรัพย์สินหนี้คงค้างรวมความมั่งคั่งสุทธิ ถ้าทรัพย์สินสุทธิเป็นบวกเท่ากับสถานะการเงินดีมีทรัพย์สินรวมมากกว่าหนี้สิน ถ้าทรัพย์สินสุทธิติดลบเท่ากับสร้างหนี้ที่มากเกินกว่าทรัพย์สินที่สะสม ซึ่งอาจเกิดจากการกู้ยืมเงินไปใช้กับการบริโภคมากเกินไป และอาจส่งผลต่อสภาพคล่องทางการเงินของบุคคล ทั้งนี้เพราะงบการเงินทั้งสองงบนี้มีความเชื่อมโยงกันในลักษณะเหตุและผล ดังแสดงในรูปด้านล่าง ตัวอย่างความเชื่อมโยงกันของทั้งสองงบการเงิน Element หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าคนเราจะมีหนี้สินไม่ได้ แต่ประเด็นสำคัญคือต้องวางแผนไม่ให้เกิดกำลังไม่ทำให้สภาพคล่องเสียหาย ดูจากงบรายรับรายจ่าย และไม่ก่อหนี้จนทำให้ความมั่งคั่งสุทธิติดลบ ดูจากงบแสดงสถานะการเงิน วิธีอื่น ๆ ในการชี้วัดสถานะการเงินส่วนบุคคล การใช้อัตราส่วนทางการเงินซึ่งเป็นตัวช่วยทำให้มองเห็นภาพได้อย่างรวดเร็ว และง่ายต่อการนำไปใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการเงิน ซึ่งอัตราส่วนการเงินสำคัญที่ทุกคนควรรู้จัก ได้แก่ รู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ เวิร์กช็อป เช็คสภาพคล่องและวางแผนบริหารเงินล่วงหน้า หนึ่ง ทำงบการเงินของตัวเอง สอง ลองคำนวณอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญสำคัญตามตารางด้านบน สาม ลองวิเคราะห์จากงบการเงินของตัวเอง พร้อมตอบคำถามด้านล่าง สามจุดหนึ่ง สถานะการเงินและสภาพคล่องของคุณเป็นยังไง ดีไม่ดี สามจุดสอง คุณคิดว่ามีอะไรต้องปรับแก้บ้าง